การครั้งหนึ่ง ณ หมู่บ้านเล็กกลางหุบเขา ท่ามกลางลมเย็นและเสียงธรรมชาติเงียบสงบ มีแมวน้อยสีขาวตัวหนึ่งชื่อว่ามูมู ค่ำคืนนี้มูมูนั่งริมหน้าต่าง มองดูดวงจันทร์กลมโตลอยเด่นอยู่บนฟ้าเงียบๆ เขาหลับตาลงสูดลมหายใจลึกๆ และพูดเบาๆว่า คืนนี้เงียบดีจังเลยนะ แล้วทันใดนอก็มีเสียงหนึ่งแว่วมาเบาๆ เราเหมือนเสียงลมกระซิบ ขอบใจนะที่เธอมองขึ้นมาหาฉัน ดวงจันทร์พูดกับเขา ดวงจันทร์ยิ้มอ่อนโยนแล้วพูดต่อ ฉันเฝ้าดูโลกทุกคืน แต่ไม่ค่อยมีใครเงยหน้าขึ้นมาทักทาย และคืนนี้เธอทำให้ฉันยิ้มได้ โมมูยิ้มแล้วกระซิบตอบ ฉันชอบเธอนะจัน เธอทำให้คืนมืดๆดูไม่เหงาเลย ดวงจันทร์หัวเราะเบาๆแล้วกระซิบกลับ ถ้างั้นให้ฉันกล่อมเธอเข้านอนคืนนี้นะฮะ แสงจันทร์นวลๆค่อยๆส่องผ่านหน้าต่าง ลูบไล้ขนนุ่มๆของแมวน้อยอย่างแผ่วเบา เหมือนผ้าห่มอุ่นๆที่ไม่มีน้ำหนัก มูมูค่อยๆหลับตาลงอีกครั้งหายใจลึกๆ และปล่อยให้หัวใจค่อยๆสงบ แล้วเขาก็หลับไป พร้อมรอยยิ้มเล็กๆบนใบหน้า และแสงจันทร์ที่ยังคงเฝ้ามองเขาอยู่เงียบๆ คืนนี้ดวงจันทร์ก็เฝ้ามองเธอเช่นกันนะ นอนหลับฝันดี